สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมทางช่อง YouTube บ่าวศักดิ์คักโรจ Channel นะครับผมวิสุภาพรน้องนาเดียนะท่านผู้ชมนะครับวันนี้ก็วันที่สามสิบเอ็ดนะครับผมกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผมพาท่านผู้ชมเดินทางมาที่บ้านพระเหนาตำบลปราสาทอำเภอห้วยทับทันนะครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับวันนี้เรามาตามนะครับผมโค้งสุดท้ายนะครับผมของพ่อแมวหรือว่าอาจารย์แมวนะครับผมมาดูว่านะครับปู่ขาวแปดสองมาสื่อสารกับพ่อแมวอะไรบ้างหรือว่าพ่อแมวออกไปหาปู่ขาวว่ายังไงบ้างนะท่านผู้ชมครับสำหรับแนวทางของตัวเลขงวดนี้นะครับผมทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เดินทางไปด้วยกันทุกๆสถานที่ในงวดนี้นะครับผมอาจจะไปไม่ครบอาจจะไปไม่ครบทั้งท้ายงวดโค้งสุดท้ายหลายๆสถานที่นะครับผมก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับผมเพราะว่าบางสถานที่ก็เกิดนะครับผมอย่างที่เป็นข่าวเนาะเราก็ไม่สามารถเดินทางไปที่ไหนได้นะครับผมก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมที่ร่วมเดินทางไปด้วยกันแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับผมโดยเฉพาะเสเล่นะครับที่เป็นเจ้าภาพหลักแล้วก็ที่เราได้มีการแก้บนวันนั้นนะครับผมวันที่เจ็ดที่ผ่านมานะครับผมก็ลุล่วงไปด้วยดีนะครับผมขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านมีโชคมีลาภกับปู่ขาวแปดศอกแล้วก็อาจารย์แมวของเรานะครับใครเห็นคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมขอบคุณทุกท่านครับผมพรุ่งนี้เฮงปังๆรวยๆทุกท่านครับผมท่านผู้ชมนะครับไปด้วยกันเลยนะครับนะครับท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปนะครับผมคุยกับพ่อแมวนะครับผมเดี๋ยวผมขอแจ้งข่าวอีกนิดนึงนะครับผมสำหรับ เอฟ ซี ที่สั่งเสื้อนะครับผมให้โทรติดต่อหาผมเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาเสื้อที่บ้านพ่อแมวไปที่บ้านผมนะครับเดี๋ยวผมจะไปจัดการให้เองนะครับเพราะว่าดูๆแล้วนะครับพ่อแกจะทำยากหน่อยนิดนึงนะครับผมเพราะว่าการไปส่งของก็ไม่สะดวกนะครับหลายๆอย่างนะครับใครที่จะเอาเสื้อปู่ขาวนะครับผมก็นะครับโทรหาผมได้ที่ศูนย์ แปด สอง สอง ศูนย์ เจ็ด แปด เจ็ด ห้า เจ็ดนะครับศูนย์ แปด สอง สอง ศูนย์ เจ็ด แปด เจ็ด ห้า เจ็ดนะครับผมมีจำนวนจำกัดนะครับผมหมดแล้วมาเลยนะครับล็อตนี้นะครับเดี๋ยวสำหรับใครที่โทรมาหาพ่อแมวไม่ต้องโทรแล้วนะครับไม่ต้องโทรมาสั่งกับพ่อเด้อนะครับโทรหาผมโดยตรงเลยเดี๋ยวผมจะจัดการให้นะครับตามนั้นนะท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวเราไปตามความฝันด้วยกันนะครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีสวัสดี
สวัสดีครับผมสวัสดีครับพ่อแมวหรือว่าอาจารย์แมวนะครับก็วันนี้วันที่สามสิบนะครับสาม สามสิบเอ็ดนะครับผมสามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับหลายท่านก็รอคอยนะครับแต่ว่าขอแจ้งข่าวก่อนนะครับสำหรับเรื่องเสื้อนะครับผมเสื้อนี้ เอฟ ซี เดี๋ยวโทรไปหาผมโดยตรงเลยนะครับผมเนาะนะครับเพราะว่าพ่อแกจะยุ่งยากนะครับหลายอย่างนะครับเพราะว่าเพิ่นสิส่งยากเนาะพ่อเนาะ
อืมมันก็บ่สะดวกก่อนส่งรถเรือเราก็บ่รู้ขี่จั่งซี้นะ
ผู้เฒ่า ครับ
มันก็ไปยากหั้นลูกหั้นหลานบ่อยู่
ที่ที่ปัญหานี่คือการจดการเขียนที่อยู่นี่ก็ลำบาก
มันสิผิดพลาด
เออ
แม่น แต่ละ
แต่มื้อวานนี่หมู่เพิ่นก็ยังพู้นไปถามกันอยู่พู้นเขียนบ่ถูก
จักเขียนจั่งใด ส่งไปจั่งใด
ทีมงาน
ยากยังว่าให้ลูกให้หลานผู้เขาคล่องแคล่วคล่องหนังสือนั่น
อื
ขี่รถขี่เรือเป็นบัดนี้ก็มีมาให้บ่ไปให้ก็สิว่าทวงเวลาอีหยังไปอีกอะนะเพราะว่าเราบ่รู้ขี่รถ
แม่นครับ
อ่าลางเที่ยมันก็ต้องได้แล่นออกไปห้วยพุ่น
แม่นครับ
พันจากบ้านไปมันก็ตั้งหกเจ็ดกิโลจั่งซี้
อืมก็ยุ่งยากเนาะพ่อเนาะ
อืมมันก็ยุ่งยากแล้วบัดนี้พี่น้องแขกก็มาจั่งซี้เราก็เลยก็สิบ่มีเวลาได้ไปส่งให้ก็สิว่าทวงเวลากัน
ครับ อืม
ผู้ลางคนก็สิว่าอยากเบิ่งอยากใส่ก็สิบ่ได้ใส่ง่ายก็ย้านเว้ากันได้ติกันได้
ครับ
ก็สิว่าเสยอีกว่าเว้าเรื่องว่าได้บ่ได้แท้
ครับ
บัดนี้ก็ให้คันผู้ใดต้องการก็ให้ติดต่อไปทางบ่าวศักดิ์เด้อ
ครับผม
อ่ามอบให้บ่าวศักดิ์จัดการเอาเพราะว่าพอมันขี่รถบ่เป็น
ฮะ
มอไซค์ก็บ่หานขี่ไปเลยเด้ขามันปวดขาย้านมันจังรถจังเรือบ่อยู่ก็เลยบ่อยากขี่
ครับ ก็ไกลเมืองแหน่อยู่เนาะประมาณ
แล้วก็แต่ละสถานที่แต่ละจุดที่เราส่งไปราคาจะบ่เท่ากันในการส่ง
อืมมันก็ไกล อ่าก็บอก
ค่า
ครับ
เขา
ส่งจะไม่เท่ากัน
แต่รายละเอียดค่อยโทรหาผมเลยนะครับผม
อยู่ไกลอยู่ไกลเออมีหยังก็ให้โทรเข้าไปคุยกันกับบ่าวศักดิ์ก็ได้อยากได้เบอร์ใดอยู่จังหวัดใดอำเภอใดก็จั่งค่อยบอกเพิ่น
อืม
แต่ว่าราคาส่งมันก็สิบ่คือกันในคือว่าล่ะเนาะมันอยู่ใกล้ๆอ่าหรือบ่เราก็สิไปเก็บเงินกันปลายทางให้จั่งใดก็แล้วแต่สิเว้ากันน่ะนะ
แม่นแม่นครับ ครับผม
อืม
เดี๋ยวผมสิคุยรายละเอียดกับเพิ่นว่าถ้าเพิ่นโทรมา
เว้าเรื่องว่ามันดีบ่มันก็ดีอยู่ดอกเพราะว่าเราก็ได้เอามาทำพิธีครูบาอาจารย์ปลุกเสกแล้วเด้อ่าบ่แม่นว่าสิบ่เฮ็ดปลุกเสกเด้นะ
อืม ครับ
เออมันก็ปลุกเสกให้แล้ว
มีเสื้อแล้วก็มีสติกเกอร์ปู่ขาวนะครับสติกเกอร์ติดรถติดบ้านนะครับติดในห้องนอนห้องหยังก็ได้
อ่า อืม
ห้องพระเนาะ
คือสี่เหลี่ยม
ครับ
ใหญ่เติบอยู่ดอกก็สิเป็นรูปปู่ขาว
สติกเกอร์นะท่านผู้ชม
หน้ารถหน้าเรือ
ครับ
ใส่มาใส่ก็คุ้มครองรักษาขาดแคล้วปลอดภัย
นี่ครับ
วันนี้ก็พี่น้องก็โทรมาหลายๆอยู่เด้ว่าเลขตัวใด
เออเดี๋ยวพอ
บ่ฝันดีบ่
เมื่อคืนเลขเล่าอะติ
คืนเล่าวเข้าทั้งล่างทั้งบน
โอ้ยผมเสียดายเนาะ
นี่ก็มี
บอกกันบักโดนหนึ่งนะบ่ถามดอกเลข
มีผู้เพิ่นถือกอยู่ดอก
อืม
เว้าอยู่ติแต่ว่าผัดบ่ถามบ่บ่บ่ได้เลขเพื่อนบ้านบ่ก็บ่ว่าพ่อก็บ่หานเว้าไปแหล้วเนาะ
อืม
เพราะว่าอันคือทาง ประเทศนี่พ่อก็เคยเว้าบ่อยากให้
ครับ
อืมมันมีแต่ครูบาอาจารย์หลายๆเข้ามาเน้นทางลาวหลายก็เลยบ่อยากสวนทางกับเขา
อืม
หมู่เพิ่นก็มาซื้อก็ได้อยู่มันหั้งเป็นยี่ยี่สิบเก้าโตพุ่นเนาะเออไปกลับล่างบนมันก็หมดเท่าใดล่ะคันถูกซาวบาทมันก็บ่คุ้มเด้
ครับ
อืมของพ่อนี่แค่สองตัวนี่เฮ็ดจั่งใด
อืม
เมื่อคืนก็เข้าเทิงล่างเทิงบน
ลาวนี่นะพ่อ โอ้ย
ลาวเมื่อคืน เพราะว่าเขียนให้หมู่เพิ่นเล่นว่าให้ซื้อเอาเจ็ดสองสองเจ็ดคันขึ้นคันมันขึ้นแต้มก็คือแปดสองสองแปดนะ
ครับ อืม
เออมันก็มาถึงแปดสองถึงเจ็ดสองเฮ็ดจั่งใดสองแปดเจ็ดสองเนี่ยเมื่อคืน
อ้อ
มันออกถึงก็ถือกันแซวอยู่ดอกพวกละสามสิบสี่สิบตัว
ว่าได้กินเอ็มร้อยนำเพิ่นเนาะ
อืมก็พอได้ใช้ในครอบครัวอยู่
อืม
นั่นล่ะมื้อคืนได้เว้าหยอกหมู่เพิ่นว่าผู้ใดถูกแน่น้อบ่ทันเห็นมาเอาเงินสิได้กินเอ็มร้อยนำหลายขวดอยู่ว่าซั่นดอกอืมมื้อเช้าเพิ่นก็มาถาม
ครับ
ถามก็บ่ทันฝันก็เลยว่า
อืม
มันยังอยู่ก็จั่งค่อยมาถามได้ไปซื้อจั่งใดบอกไปก็สิไปซื้อหม้องใดไวปานนั้น
เอฟ ซี ที่กำลังเดินทางมาก็ขอให้เดินทางโดยปลอดภัยนะครับ วันนี้ เอฟ ซี ก็จะมาหาพ่อเนาะ
การการงานเพิ่นสิลงผู้ใหญ่
อืม
ก็มาให้ซอยให้เพิ่งบารมีปู่ก็จักสิเฮ็ดจั่งใด
ครับ
ก็ได้ซอยเพิ่นคือเก่านั่นล่ะ
อืม
อืมแต่สิชนะน้อยชนะหลายตอนนั้นก็ยังบ่ทันรู้เดะ
ครับ
ให้แต่ชนะ
ให้แต่ชนะ
สามสี่คะแนนก็เอาไปเป็นหยัง
อืม
เฮาก็เอาจั่งซั้นตั่วเนาะเฮาจะเป็นนอกคือมวยนั่นอยากได้ก็ต้องมาอัดฉีดกันแน่นติเนาะ
<laughs>
<laughs> ก็บ่ได้ว่าอิหยังเดะนี่เว้าเรื่องนักมวยเด้บ่ได้ว่าเอิ้นเอาเงินเอาทองเด้
<chuckles>
<laughs>
คือค่าครูค่าคายพ่อก็เว้าบ่ได้เนาะ
คันเฮ็ดอิหยังก็ บ่เว้าบ่ได้
ครับ
ก็คือมื้อวานนี้มาจากศรีเกษคือกันอีหนึ่งนั่นพาหมู่มา
อืม
มันเฮ็ดไปแล้วโอ้ยพ่อดีดีอีหลีเว้ยเนาะคนนี่ติดติดอีหลี
อืม
การงานก็ดีขึ้น
ครับ
หมู่ก็ว่ามึงไปเฮ็ดหยังมาลางคนก็ว่ามึงคือจั่งบ่คือเก่าหน้าตามึง
อืม
มันบ่คือดอกมันบ่คือเก่าเดะคันลงทองนี่เฮ็ดจั่งใดก็เปลี่ยนสีเลย
โอ้
ว่าซั้นเขาสิว่าลงนะบ่
ครับ
คือไปไสมาไสคนนิยมชมชอบเฮาคันเป็นนักร้องนักรำเสียออกหน้าเวทีคนนี่โอ้ยติดหลาย
อืม
อืมนั่นน่ะ ก็มันก็พาหมู่มาสามคนเมื่อวาน
ครับ
มันลงอีหนึ่งสิไปเมืองนอกว่าซั่นอยากไปเมืองนอกแล่นหลายเที่ยวแล้วยังบ่ทันได้เอิ้นอยู่นี่ก็ว่าเบิ่งพ่อเฮ็ดให้ไปนี่มันบ่ถึงอาทิตย์เจ้าได้ไปแท้แน่นอน
ผ่านเลยบ่พ่อ
ก็ว่ามื้อวานนี่ไปได้คืนเดียวคือยังว่าเขาโทรมาให้เข้าไปคุยแล้ว
อืม
แสดงว่าสิรู้มื้อแล้วมั้ง
อา
เออก็ให้ได้ไปแหน่ว่าซั่นดอก
เมื่อวาน เอฟ ซี ลงมาจากไสวะ อยู่ไสน้อ ทางนครพนมบ่ที่ว่าเด็กน้อยเว้าบ่ได้
อืมเอาไปได้
ครับ
แม่น
ก็อยากมาอย่างคักเดะพ่อนั่นก็
มาแต่ว่าเพิ่นย้านแหมซูเฟอร์รถย้านเขาตั้งด่านย้านเขาบ่ให้ผ่านว่าซั่น
อืม
ก็ว่าสิไปย้านหยังก็ลัดลงมานี่นี่ลงมาแถวอำนาจนี่ลงมานี่ออกมาเตางอยมานี่ตัวมันไกลลัดลงมา
ครับ
อืมใส่คำเขื่อนแก้วสอดออกมานี่มันอยู่อำเภอเรณูพู้นตั่ว
อืม
มันก็เลยอันนั้นนครพนมขึ้นไปติดแม่น้ำโขงพู้นล่ะเพราะว่าพ่อเคยไปอยู่
ครับ
ถ้าเหตุการณ์สงบพู้นล่ะจั่งค่อยลงมา
เออจั่งค่อยมาก็ดีอยู่ดอกให้พ่อได้หยุดหยุดพักผ่อนมีแรงเท่านี้เฮ็ดจั่งใดดอก
หลายคนก็ย้านอีหลี ย้านคักย้านแน่
ลางเที่ยคิดไปคิดมามันคิดจั่งใดดอกเซ็งๆในตัวเจ้าของไปพ่อก็ว่าโอ้ยกูสิเลิกลาหยุดซะบ่น้อ
หยุดบ่ได้ คนของประชาชน
คันสิหยุดก็หยุดบ่ได้
คนของประชาชน
คันอืมคันคืออย่างยามแลงมาจั่งซี้คันพ่อสิบ่นั่งบ่สวดบ่ปฏิบัติเอามันก็ถิ้มบ่ได้เดะเพราะว่าของเรามันก็มาปานนี้แล้วมันเฮ็ดจั่งใดก็ถิ้มบ่ได้
<laughs> อืม
คือว่าก่อนเราสิมาจั่งจั่งซี้ก็โอ้ยดิ้นรนบืนหาเขาว่าหม้องใดดีหม้องใดเก่งก็ไปนอนวันชันขาเพื่อสิได้ของเพิ่นมาก็สู้เอาจนว่ามันมาถึงขั้นนี้แล้วก็สิสู้เอาหั้นติสู้จนไปบ่ได้พู้นติลูกเต้ามันก็บ่มีคนหัวซา
ต่างคนต่างยากเวียก
อืมคันว่ายังโม้วอนคือกันว่ามึงมาเอาไว้แหน่บ่ได้หลายก็ได้เอาของไล่ผีไล่สางนั่นเพื่อลูกเต้าสู่ไปในภายภาคหน้าก็พอได้ช่วยลูกช่วยหลานไปก็ถือบ่ได้ก็บ่อยากเอาแต่ว่าปกติผู้หญิงนี่เรียนของติดขลังกว่าผู้ชายเดะ
อืม
เออคันแม่นเขาถือได้ดีซ้ำ
ถือได้ แต่ว่าเว้าแล้วนี่เลขออกแล้วพู้นล่ะพ่อเดี๋ยวสิมาเมี้ยนห้อง
ให้เลขออกก่อนบ่
ครับ เลขออกแล้วพู้นล่ะครับ
อืม
ต้นต้นงวดเด้อ
แต่ว่าบัดเสียบัดว่าจั่งซี้เดะ
ครับ
เพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นไปเบิ่งไว้อยู่เดะบัดนี้
เบิ่งอิหยัง
เบิ่งชั้นน่ะ
เออเด้ซั้น
อืม
เออเพิ่นว่าสิเอาให้จากพี่ไปจดพู้นล่ะเพิ่นว่าเคียงนี่
อืม
มีอยู่เพิ่นว่าไปเบิ่งไว้แล้วผัดว่าอีกนะ
บอกแล้ว
คือสิท่ารอท่าเพิ่นก่อน
ถาเพิ่นส่งมาติ
เออเพิ่นก็ว่าเพิ่นสิมีโอกาสขึ้นมาอีกอยู่เดะล่ะ
อ๋อ
เพิ่นสิมาธุระอิหยังเพิ่นนี่เด้เรื่องที่เพิ่นนี่เขาบ่ทันบอกมื้อนะ
ครับ
ที่เพิ่นท่าเลาก่อนเนาะ
ครับผมทาเสียก่อน
มาช่วยกันจัด
แล้วดอกอย่างกว้างเลยพี่น้องมาก็สิได้นั่งกว้าง
แม่นตรงหมู่นี้เราก็จะได้เก็บท่อน ตรงหมู่นี้หมู่นี้ก็เราก็จะได้เก็บตัวใดมันแล้วหมู่นี้ทางนี้ก็สิได้เก็บออกไว้ต่างหากแต่มัน เพราะมันได้กว้างปกติเราสินั่งพู้นปฏิบัตินั่งอยู่พี้ บัดนี้เอาไปเอามาแล้วสิจุฝาแล้ว มันหยับออกมาเรื่อยเนาะพี่น้องมาแต่ละมื้อมันบ่แม่นค่อยๆเนาะ มันเฮ็ดจั่งใด
ๆครับ
บัดนี้พี่น้องทั้งเลขทั้งเบอร์ฝันดีบ่ล่ะบัดนี้เพิ่นได้โทรมาหาบ่
โทรมาหาผมซุมื้อเลยครับว่าไปตามพ่อแมวให้หน่อยโค้งสุดท้ายเพิ่นว่า
พอคือมามักที่แท้มักเลขเก่านี่แหม
เนาะ
อืม
อืม
มักเลขเก่า
เพราะว่ามันมันเข้ามาเมื่อคืนนี่มันเอาเงินมาให้มันว่าพอนี่ ไอ้เจ้าสิเอาหมดเลยบ่เงินที่เป็นหนี้เจ้า
อืม
บัดนี้ในความฝันนี่พอความคิดพ่อนะว่าเอ๊ะคือจังมันบ่เคยมาเอาเงินเอาทองนำกูมันคือว่าเป็นหนี้กู
อืม
คันเอาหมดก็สิมันบ่ทันมีครบก็สิคอยหาให้เด้อว่าเอาไปโลดเอาคืนไปให้หมดเลยเงินเจ้า
ครับ
คันเจ้าสิมาทวงมันว่าจั่งซี้ผู้หญิงมันผู้หญิงสองคนอีก
ครับ
พ่อก็เลยว่าเอ๊ะผู้หญิงสองคนมันสิเป็นจั่งใดสองมันก็สองบ่สี่มันก็สี่ล่ะจ้ะ
อืม
มันมันเอาเงินให้แล้วมันว่าเอาเจ้าสิไปซื้อหยังก็ไปซื้อเอาพุ่น เอาเอาเงินให้นั่นเบิ่งมันมันก็มัด มัดมาเพื่อเอาด้ายด้ายสีแดงๆนี่สีแหละแต่ว่าด้ายมันสิเป็นด้ายฝัดว่ะ
ครับ
เงินนั่นมันมันเก่ามีตั้งแต่บางหยองบายสีนิ่มไปหมดอะเด้เงินแบงค์น้อย
เงินนั่นบ่ครับ
อืม พ่อก็เลยว่าเอ๊ะเนี่ยมาแนมไม่บัดได้ก็เข้ามาในห้องแนมเห็นเลขตัวนี้มันคือมักแต่โยนนี่แห้งแท้
อืม
พอว่ามันสิเป็น สาม ศูนย์สี่บ่ หรือสิเป็นสี่ศูนย์สามนี่แหละเลขคือสิอยู่นี่
แปลไปหา
อืม
เออ นั่นแหละพอยันหนึ่งนี่นะมันสิเป็นนั่นเออนั่นเนี่ยนั่นนั่น
แปลไปหา
แม่นน่ะเนี่ยเนี่ยมันมานี่เฮาก็ได้หมดนี่มันสิมาตัวนี้ออกมานี่เฮาก็ได้
อืม
มันสิมาตัวนี้ก็ได้นี่
ครับ
เพราะว่าจังได๋เลขนี่ ถ้ามีศูนย์ก็ต้องศูนย์สี่เลยนี่
อืม
อืม สองศูนย์สี่ทำบ่ หรือสิเป็นศูนย์สี่สองซ้ำนี่นะ
อืม
เลขเนี่ยนั่นน่ะมันสิอยู่ในแกนอยู่ในตัวนั้นล่ะ มันจังฝันเกี่ยวนี่
ครับ
มันว่าเอาไว้เหมือนเลยเงินที่ยืมเจ้ามานี่บ่เอาของเจ้าพ่อบาทดอก
อืม
คันเจ้าสิมาทวงมันว่ามันหายฉันนี่อยู่นี่
ครับ
ถ้ามันบ่ทันพ่อก็สิหาให้ใหม่เด้อมันว่านะ
ครับ
อืม มันมันสิไปอีหยังก็มันว่าอีหยัง มันเอาเงินให้ไปซื้อ
เดี๋ยวสิเขียนให้ใหม่
สอง สองร้อยสี่สิบพุ่นไปซื้อเอามามันมานี่
อืม
สองร้อยสี่สิบ
สองร้อย
เออ สองร้อยสี่สิบเนี่ย
อืม
ห้ามฝันเมื่อคืนนี่เลย
ครับ
นี่แหละพ่อก็เลยมามาเฮ็ดให้มักแห้งแต่นอกบัดนี้ มางวก มื้อเช้างวกไม่เห็นกระดาษ <laughs> พวกแขกก็จับปีนทางนี้ออกมามันคือมักในใจเจ้าเจ้าแท้เลขตัวเก่านี่นะ
เออ
อืม
เลขตัวเก่าตั้งแต่วันที่สิบหกเนาะ
แม่นมันมันจังมาฝันเกี่ยวตัวนี้บ่พอก็เลยว่า
แต่ก็อย่าลืมต่องวดของพ่อสิให้คือเก่าอะ
เออตองวดใช้บุอันนั้นบินเลขพอเขียนออกมาเสียง
ส่วนหลายออกต่องวด
มีโค้งสุดท้าย
ไว้อยู่ดอกบินเลขตัวนี้แหละโต นั่นน่ะ โตที่ปูให้มานี่
อยู่ไสเนาะ
บ่เห็น มันเขียวเมื่อนี่เอาตัวนี้ล่ะมาทับหมอนนำนี่ เนี่ย สี่ สามหนึ่ง ทั้งนี้เขาได้โต๊ะกลับมาให้ฟอร์ม
สี่หนึ่งสาม
สี่หนึ่งสามมาจองใบไปเลยเขาเอามาให้เนี่ย
เอาไผพร้อม
เออ นี่ล่ะมันมันยังมาฝันเมื่อคืนนี่ว่ามันมาหายนี่
อืม
มันเอาเงินเป็นเป็นมัดให้แต่ว่าก็พอเองนั่นคิดว่าเงินนี่มันเอาให้คือสิบ่พอหนี้กูแท้ละ
ครับ
มันก็บ่จักใบนี่มันมีแต่แบ่งร้อยนะมันเงินเก่า
ครับ
บายจังซี่มันนิ่มไม่เหมือนแหละนี่เงินคือมันสิเก็บไว้โดน
อืม
เงินเก่าเลขเก่า
เออมันเอายืนมันเอายืนให้ไปมันว่าพุ่นเอาไปซื้อหยังก็ไปซื้อเอาพุ่นสองร้อยสี่สิบสิ
เลขเข้าอะ
สองร้อยสี่สิบเลย
นี่นะ อ่า
ถ้าซั้นเลขก็สิเข้า
ถ้าบ่จั่งซั้นก็เลขเข้า
เลขเข้าเพราะว่าได้เงินนะ
ถ้าแม่นมันบ่ ไปละรัฐบาลได้เฮาจังได๋ก็ฟาดลาวเลยเนี่ย
อืม
สองสี่ ก็สี่ศูนย์เลยแหละลาวงวดนี้
อืม
อืม ออกด้วยติ
เล่ามื้ออื่นเลยเนาะ
อืม
ลาว
เลขเฮาก็ซื้อเอา
มื้ออื่นเลข เลขทั้งไทยทั้งลาวมื้ออื่น
บ่
เท่านี้แหละบ่าวศักดิ์บ่ต้องไปเล่นหลายดอก
ครับ อืม
นี่เอาตัวนี้ล่ะนี่มา
เขียนไว้ให้แล้วนะครับผม
มักแห้ง
กับอิหยังนะไอ้
เพิ่มให้เรียบร้อย
ฮะ
ไอ้ปู่ว่าไอ้ป้ายอิหยังนะ
บ้านเลขที่
บ้านเลขที่ปู่เท่าใด
บ้านเลขที่
หกหนึ่งสาม
เออมันก็มาหกหนึ่งสามเพิ่นก็ว่า อ่าสามตัวนี่บ้านเลขที่กูมักตัวใดมึงมึงเอาใส่ให้โลดเพิ่นว่า
อืม
อ่าถ้ามักสี่ก็เอาสี่หนึ่งสาม
ครับ
ถ้ามักหกก็เอาหกหนึ่งสามเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม
เอามันก็มาตัวเดียวกันนี่แหละ
แม่นครับ
อืมแต่ว่าตัวนี้มันมาเมื่อคืนนี่เขามาให้ให้นี่เขาเอาว่า พ่อนี่เป็นหนี้เขา
อืม
เขาให้ให้เขาว่าเศร้าอยากได้อะไรเงินเจ้าเอาไปเขาว่ะ หันบ่พอสิหาให้ใหม่หมดเด้อเขาว่า
อืม
อืมสิหาให้เรื่อยๆมันเอาเงินยืนให้แล้วเจ้าไปซื้อเอาเด้อพุ่น สองร้อยสี่สิบเนี่ย
สองร้อยสี่สิบ
อ่ามันสิเป็นตัวนี้บ่ มันก็งามเด้เลขนี่งามแท้เด้
ครับ
แต่พอหารเว้าเลยเลขงวดนี้จังได้ศูนย์มาอีก
ศูนย์
ศูนย์มาเนี่ย
ศูนย์มาแท้ๆไอ้สิศูนย์หยังเราว่าไงดีถ้ามันบ่มาตัวนี้ก็มันก็สิมานี่แหละนี่ สี่ศูนย์สาม
อืม
หรือสามศูนย์สี่เลย
ครับ
อ่า ออกอยู่นี่เด้ นี่ตัวนี้ก็ตั้งแต่ต้นงวดพุ่นเนาะ
ครับ
นี่เพิ่นก็เคยมาเข้าฝันละเด้ก่อนสิมาบวงสรวง
อ๋อ
เพิ่นก็ว่าให้หมู่มึงระวังให้ดีเด้อตัวใดล่ะกูให้หมู่มึงไปที่มันบ่ทันออกนะ กูพยายามเบียนไว้ให้หมู่มึงนี่
อืม ครับ
ก็มันก็เป็นตัวนี้ตัวเบียนไว้ให้นี่
สี่
หมู่เพิ่นก็เออซื้อกันซุมื้อใดลาวนี่
ครับ
สี่หนึ่งหนึ่งสี่ สามหนึ่งหนึ่งสามนี่แต่มันก็บ่ออกอีหลี
อืม
อืมเพิ่นจงไว้บ่
นะ เออเพิ่นสิจงไว้บ่พอว่านี่
อืม
เพิ่นก็ว่าเบียนไว้ให้หมู่มึงแล้ว
ครับ
อยู่หั่น แต่ละซื้อเอา เลขมันคือสิบ่ไปสูงดอกนะวันนี้
ครับ
แต่ว่ามันก็สิตั้งคนก็สิว่ามักมีเก่ามีหยังมันสิไปฮอดที่พุ่นอยู่บ่ คันเก่าก็คือสิเก่า ระวังแต่หกนั่นตัวพลิกขึ้นมาก็เป็น
ครับ
เก้าหนึ่งสามคือเก่าตัว
แม่นครับ
แม่นบ่
ครับ
<laughs> เดี๋ยวปู่เราสิเตะให้อยู่นี่ <laughs> ถ้าบ่ออกตัวนี้ก็สิมาตัวนี้เลยล่ะเลขงวดนี้
อืม
เออพอมักลุกขึ้นมักยาวยาวในใจเลย
ครับ
บัดนี้ผันมาเห็นตัวนี้มันมาตรงกันกับที่เขาเว้าเมื่อคืนนี่
ตัวนี้ย้อนหลังเลยครับตัวนี้
จังหวัดก่อนเออ
อืมอย่างแต่งวดก่อนเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ย้อนหลัง มันสิมาตัวเก่า
เนี่ยมือนั่นหมู่เพิ่นก็ยังมาซื้อน้ำตัวตัวเก่าซื้อเพื่อนบ้านนี่
เออ
อ่ามือมันออกสองขาเพิ่นก็ได้พูดละยิบ <laughs> ละสิบละเศร้าได้นี่
บ่
เออเป็นหยังยังมาออกอยู่ว่าเศร้าเนี่ย
อืม
เออ นั่นล่ะเรียกปู่มันก็อยู่ในนี่อันตัวนี้หมู่เพิ่นก็มาเห็นคือกันเอาไว้ออกเล่ามื้อนั้นเขาก็เอาไปซื้อเขาก็ถือนี่ศูนย์ห้าห้าศูนย์ก็สองห้าห้าสองเขาก็ได้ แต่บางคนเพิ่นบัดบ่ได้ว่าอันนี้เด้ตัวนี้
อา
เอาตัวนี้ไปเป็นซื้อพร้อมผู้ใดเขาก็ได้ตัวก็ออกหกแปดมื้อนั้นเขาก็ได้
เออ
โอ้ยดวงเขาเนาะ
แม่น
ซื้อปีพศ
<laughs> จากผู้ใดผู้เขียนไว้ก็ยังไม่เขียนถูกโตบ่ได้ออก
<laughs>
นี่ล่ะกับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆคนเด้อ
ครับผม
อ่ามื้อนี้ก็คือสิเป็นโค้งสุดท้ายแล้วว่าเนาะ
ครับผม
อืมนั่นล่ะ ก็ให้เน้นเอาตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ ปู่เพิ่นเคยย้ำว่าเบียนตัวใดให้หมู่มึงคิดเอา
อืม
อ่าหมู่เพิ่นก็พยายามบ่ถิ่มได้นี่ลาว
ครับ
ตั้งแต่ต้นงวดมาเพิ่นก็ซื้อไว้หมดตลอดนี่
อืม
อ่าปู่ก็มาเข้าฝันก็ว่าตัวใดให้หมู่มึงคิดเอาเด้อกูเบียนไว้ให้หมู่มึงนั่น อาอาจสิแม่นมันก็ออกสูสีกันอยู่นี่ลบอยู่นี่ อ่ามันยังตัวนี้มานี่ ถ้ามันมีเก้ามันก็สิเตะขึ้นมาก็สิพลิกหกขึ้นมาเป็นเก้าก็สิเก้าหนึ่งสามทันตัว
ครับ
อ่าเท่านั้นเอง
แม่น
ก็ซื้อเอาแค่นี้ล่ะ เลขมันเนี่ยถ้ามันบ่มาสี่ศูนย์สามมันก็สิมาสามศูนย์สี่
อืม
นี่สิออกตัวนี้ตรงเป๊ะสมบูรณ์ ระวังให้ดีเนี่ย
ครับ
เอาเลขงามงามเนี่ยเลขงามแฮง
สองสี่
อืม เลขบ่หลายดอก มันก็ซ้ำตัวเดียวกันนั่นล่ะ
แม่นครับ
เออเลขตัวเดียว
เป็นตาตองบ่ล่ะพ่อ
อันนี้ก็ตัวเดียวฮะ
เป็นตามีตองบ่งวดนี้
มาพอว่าคือสิบ่ตองนะนี่
เพิ่นยังฝันว่าเขาเอาลูกแฝดมาให้เพิ่นอยู่นี่
หรือ บ่ตองก็สิเป็นหยังกันหนึ่งหนึ่งหั่นตัว
<laughs> หนึ่งสองสอง
ก็ซื้อไว้หวะ
<chuckles>
<laughs> เออคันมักก็ซื้อไว้แน่มันก็บ่แน่ดอกลูกแฝดมันก็สิเป็นนั่นล่ะ
ผมว่า
ลูกแฝดผู้หญิง
เขาลูกแฝดผู้หญิงมาให้ยังวะ
อืม สิเป็น สี่สี่ซะละบ่
<chuckles>
ระวังเอาแน่
ครับ
คันมันคันมันตองนี่สี่สี่มันตองได้ได้งามซ้ำเด้
ครับ
อ่าสี่สี่ ลองมึง ถ้าพี่น้องถามก็สิบอกเพิ่นอยู่ดอกเอาไปเป็นลางไปซะ
เออ
สี่สี่นี่พ่อก็คิดมักในใจ
ครับ
อืมพ่อย่านมันมาตัวนี้แห้งแห้งเลยเลย
อืม
นี่นะย่านมันมาตัวนี้เอามาใส่ตัวนี้เนี่ยเลขเก่าเฮานะอืม
สี่สาม
อืม
นี่นั่นนั่นตัวนั้น
ครับ
มันเอาเงินให้แล้วมันว่าเอาเอาไปซื้อเอาพุ่น สองร้อยสี่สิบบาทมันว่าเนี่ยนะ
อืม
ก็มันมันบ่ได้บอกเด้ว่าให้พ่อไปซื้ออีหยังไปซื้อเอาโลดมันวางสิ
อืม
นั่นแหละ พ่อก็เลยว่ามันสิเป็นจังได แต่ก็คิดว่ามันสิมาจังซี่บ่ ตัวนี้
ครับ นะ ลองมา
เอาพี่น้องก็คือสิเข้าใจอยู่ดอกมันบ่ได้หนีไปไสเลขต้นงวดเพิ่นมันก็ยืนโตอยู่ตลอดนี่
ครับ
อ่า
ตามที่
แม่นเอา
เคยเคยเฮ็ดมาหลายงวดแล้วเดะเนี่ย
เออเตะอยู่บ่เซาเด้ปู่ นั่นล่ะให้พี่น้องงวดสิฮอดสิถึงก็ให้โชคให้หมานกันทุกคน
ครับ
อ่าได้น้อยก็บ่เป็นหยังขอให้แต่ได้เนาะ
ครับผม
อ่าพ่อเองก็ภูมิอกภูมิใจนำ งวดที่แล้วกับพี่น้องต่างถิ่นต่างจังหวัดก็ได้หลายหม่องหลายบ่อนอยู่ มีผู้หนึ่งนั่นก็ว่าได้ ได้สองร้อยบ่
อืม
อืม ก็ดีใจภูมิใจนำอยู่ดอก งวดที่ฮอดที่ถึงก็ให้บุญญาบารมีนั่นล่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่วนบุญส่วนกุศล
ครับ
อ่านำคุ้มครอง อ่าซอยเหลือญาติพี่น้องเด้ บ่ว่าแต่สิอยู่แห่งหนตำบลใดก็ดีอยู่ต่างถิ่นต่างจังหวัดหรือว่าอยู่ต่างประเทศ อ่าอยู่จังเยอรมันก็โทรมา อ่าก็หมานอยู่ก็บ่ได้หลายว่าซั่นเขาก็หลายแต่เขาว่ามันท้อใจว่ามันออกเด้สามออกสามตัวลาวก็ออกไปแล้วเนาะว่าหั่นเขาว่า
อืม
อ่าทีนี้ก็เลยบ่หันเล่นกันหนัก อ่าในจิตในใจนั่นคือสิบ่ค่อยมั่นใจ เว้าซะง่ายๆคือลางคนก็ได้ไปมักอาจารย์อื่น เอ่อคันสิบ่เอาก็คือว่าย้านเขาได้เพิ่นว่าซั่นก็เลยมันกลายเป็นซื้อเลขยายไปหลาย อ้างวดนี้ก็บ่ต้องซื้อยายดอกเลขมันสิออกอยู่ในนี่เองตัวของปู่นี่เด้อ อ่าให้เบิ่งเอามันเลขตัวเดียวนั่นล่ะแต่ว่าหาก อ่าขึ้นแต้มลงแต้มแค่นั้นเอง อาทีนี้ก็ขอให้อาญาติพี่น้องก็ดีอาบ่ว่าแต่สิอยู่ต่างถิ่นต่างจังหวัดหรือว่าอยู่ต่าง พุ่นละแถวชายแดนอาบางคนก็โอ้ยเนาะกินบ่ได้นอนบ่หลับหอบลูกหอบเต้านี้ อาสงครามมา อาทีนี้พ่อแมวเองก็บ่มีหยังไปฝากไปต้อนเด้อมีแต่ อ่าด้วยความดีหรือว่าส่วนบุญส่วนกุศลนี่ล่ะนำดูแลคุ้มครอง อาญาติพี่น้องที่เกิด อาสู่สงครามกันบ่ว่าจะสิเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารก็ดีอาขอให้ส่วนบุญส่วนกุศลหรือว่าบุญญาบารมี อาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณครูบาอาจารย์ก็ดีนำคุ้มครองปกป้องรักษาญาติพี่น้องเด้อบัดนี้เฮ็ดหยังลงไป อาก็ให้เจริญเจริญให้รวยรวยเด้อทุกๆคน อาสาธุสาธุ
สาธุสาธุครับผมอ่ะนะครับผมท่านผู้ชมนะครับก็เป็นฝันเมื่อคืนนะครับผมสดๆร้อนๆนะครับผมโค้งสุดท้ายของพ่อแมวนะครับก็อย่าลืมนะครับผม เอฟ ซี พรุ่งนี้หนึ่งสิงหาคมขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมจะมาไหว้ปู่นะครับผมเนาะเดี๋ยวผมจะซื้อผลไม้มาไหว้ปู่อีก
เขามาอีกว่า
มาพอ
เออคาดว่ามาก็จังค่อยเบิ่ง
ไปไหว้ปู่ ครับไปหาแม่แล้วนำเนาะ
แต่ว่าเลขไงเฮ็ดจังไดมันก็อยู่ในนี่เบาสัก
ครับ
อืมผู้ใดสิวางไหนก็สร้างหัวมันเถอะ โอ้โหบ่บ่ได้แหละอยู่ในนี่นี่ล่ะ
<laughs> อดบ่ได้แล้วเนาะ ครับผม
แต่เบิ่งไม่หยังกันบ่ได้โฮกันอีกเนี่ยนะ
อืมครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาบอกปู่
ว่า บัดนี้ก็คือคือพอมามั่นใจจังซี่ ครูบาอาจารย์ว่ามัน เดือนสิบเนี่ย
ครับ
แฮงแต่สิเข้าครับ
อืม
ตัวนี้มันก็เดือนเก้าแล้วเนี่ย
ครับผม
เออเดือนเก้าอะไรเด่น
มอแล้วเนาะพ่อเนาะ
เดือนเก้าแล้วเข้าเดือนสิบนี่เราก็ว่าอยากได้หยังได้เลย
อืม
อยากเฮ็ดบ้านเฮ็ดเรือนอยากได้รถได้เรือก็ได้นะ
อืม
อืม
สาธุครับ
คอยเฮ็ดเอาไปซะก่อนแล้วว่าให้มันก้าวเข้าเวียดเดือนเก้าไปหาเดือนสิบนั่นโชคมาอีกอย่างคักเลย
ที่แรกพ่อว่าสิไป ไปนั่ง เบิ่งนำปู่เนาะ บ่ บ่มีเวลา
ว่าสิไปดีบ่มีเวลาบัดนี้
ปู่เจ้าได้เขามาหาเอง
ปู่จั่งได้มาหาเอง
จนมาพอออกไปนอนข้างนอกได้สามคืนแล้วเด้สามสี่คืนแล้วเด้นั่นจังมาให้บอกเลขเล่าถือซุมื้อบัด
อืม <chuckles>
เพราะว่านอนในนี่บอกกล่าวอีหยังลังมือพอเขามาว่าสิลองบ่ไหว้พระสวดมนต์เบิ่ง ได้หมดบัด
อ่านะครับท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะมาไหว้ปู่ตอนเช้านะครับเดี๋ยวไปกับพ่อแมวนะครับผมไปหาปู่ตอนเช้านะครับพรุ่งนี้หนึ่งสิงหาคมนะครับเดี๋ยวซื้อผลไม้
เออก็รอเบิ่งอีกสักก่อน
มาไหว้ปู่คือเก่าเดี๋ยวเนาะ เหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมนะครับตามนั้นนะครับผมพิมพ์รอไว้เลยนะท่านผู้ชมครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันครับสวัสดีครับ